กองทัพบกแจงกรณีกัมพูชาประท้วงไทยยืนยันปฏิบัติการอยู่ในเขตอธิปไตยของไทย ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตรีวินธัยสุวารี โฆษกกองทัพบกได้ชี้แจงกรณีที่กระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาออกแถลงการประท้วงและคัดค้านไทยเกี่ยวกับเจตนาในการใช้กฎหมายกับพลเมืองกัมพูชาในหมู่บ้านโจกเจยและหมู่บ้านไปรจันจังหวัดบันเตียเมนเจยโดยระบุว่าฝ่ายไทยมีสิทธิและหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายกับบุคคลที่อยู่ในเขตดินแดนของไทยซึ่งเป็นหลักการสากลและยืนยันว่าพื้นที่ที่ดำเนินการอยู่นั้นอยู่ในเขตอธิปไตยของประเทศไทยไม่ใช่พื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิตามที่กัมพูชาพยายามจะบิดเบือนพลตรีวินไทยระบุเพิ่มเติมว่าในทางกลับกันฝ่ายกัมพูชาเป็นผู้ละเมิดหลักการสากลและข้อตกลงต่างๆมาโดยตลอดทั้งการใช้กำลังทหารรุกล้ำอธิปไตยการลักลอบวางทุ่นระเบิดและการสนับสนุนให้ประชาชนเข้ามาสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ของไทยโดยที่ผ่านมาไทยได้ประท้วงการกระทำผิดตามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู สองพัน ไปแล้วกว่า ห้าร้อย ครั้งแต่ยังไม่ได้รับการแก้ไข